แล้ว กลับมาแล้ว EP 2 EP 2เราเลือกแม่มดเหมือนเดิมพ่อมดหรือแม่มดได้แหละ
พี่สิงห์ขอน มีธุระอะไรคะ
พี่ต้องมีธุระด้วยเหรอ ถึงจะมาหาฟ้าที่นี่ได้
ฟ้าต้องทำงานค่ะ
งั้นพี่คุยธุระเลยแล้วกัน
มีธุระอะไรก็ว่ามาเลยค่ะ
เรื่องงานแต่งงานของเรา
จะไม่มีงานแต่งงานเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ
คุณอารับปากพี่ไปแล้ว
งั้นพี่ก็แต่งกับคุณพ่อสิคะ
พี่จะแต่งงานกับฟ้า แต่ฟ้าต้องปฏิเสธพี่มาเลย นี่
พี่สิงห์ขอน ไปไหน ปล่อยฟ้า ทำไมทำแบบนี้ล่ะ
เหตุผลเดียว ฟ้าไม่ยอมแต่งงานกับพี่
พี่บอกแล้วไม่ยอมแต่งงานกับแก
ก็ลองดูสิฟ้า อาโตมพาฟ้าออกมา
พี่สิงห์ขอน
เออ แล้วเราจะทำอะไรต่อดี วิธีการทำก็ประมาณนี้แหละ แล้วก็อะไรต่อดี ที่ช้ำไหมที่จำ
ยอมอะไรจ๊ะ
ที่ จำเหรอที่จมที่จำอ่ะ
เขาเรียกอะไร ยอมอะไรพี่
ก็ฟ้ายอมแล้วไง
พี่ไม่ได้ยินพูดชัดๆสิพี่ไม่รู้ว่ายอมอะไร
ขอนายว่าเป็นใครวะเนี่ย
พูดดังๆพี่ไม่ได้ยิน
พี่สิงห์ขอน ฟ้าอยากแต่งงานกับพี่สิงห์ขอน
โอ้โห นี่ดีสุด
ได้ยินใช่ไหม
พี่สิงห์ขอน มันมากไปแล้วนะหยุดได้แล้ว
จะไม่มาก ฟ้าบอกมันด้วย ว่าหลังจากนี้ ฟ้าจะไม่มาเจอหน้ามันอีก
พี่สิงหร ยังไม่พอใจอีกเหรอ
บอก มองหน้ามันแล้วพูด
ฟ้าจะไม่เจอคุณอีก
มานานนี้แหละ ก็ใช้ได้ไหม ก็
ประโยคสุดท้าย ฟ้าบอกมัน ว่าฟ้ารักพี่ ไม่ได้รักมัน และเรากำลังจะแต่งงานแล้ว
น้องว่าบันไดแบบเก่าๆธรรมดานั่นแหละ มาติดมานี้ วันนี้เราก็ใช้ อะไรสักอย่างนี่แหละ อะไรนะ น่าจะเป็นเจ้านี่ โอเค ต่อ
เมื่อมีอาการท้องอืดท้องเฟ้อเนื่องจากมีกรดมากในกระเพาะอาหาร
ไป แล้วก็
ยาผงฟูซิตริกแอซิดโซเดียมไบคาร์บอเนตโซเดียมคาร์บอเนตยาสามัญประจำบ้าน
ใส่ประ ตูเราแบบไหนดิ
ช่วยลดกรดในกระเพาะอาหาร
ยาสามัญประจำบ้าน
และบรรเทาอาการท้องอืด อีโน
แบบโค้ดแบบโห
อาจจะเติมกลับในยา หลอมรวมสิ่งที่ใช่ ถูกใจทันทีที่สัมผัส
แบบ DA 51
ด้วยดีไซน์โดนใจ เร้าใจด้วยเกียร์ Synchro Shuttle ถูกใจรองรับน้ำมัน
ผลไม้
ใหม่ Tractor Kubota L Series Special เสริมทัพสินค้าราคามหาชน
ตัวละครของเราก็เป็น
ตัดและตรึงราคาครั้งใหญ่นานถึง 3 เดือน เพิ่มจำนวนสินค้าจากความต้องการของมหาชน ยิ่งใหญ่ขึ้น ถึง 25 พฤศจิกายนนี้ที่เทสโก้โลตัส เพราะวิตามินซีถูกทำลายได้ง่าย ด้วยความร้อนความชื้นและแสง จากผลการทดลองของเรา พบว่าขวดเขียวป้องกันแสงผ่านได้ดี ขวดเขียวคือคำตอบของเราครับ วูตี้ซีรั่มขวดเขียว
เมื่อหมดวันผมหอมนุ่มลื่นก็หายไป Rejoice มอบผมนุ่มลื่นผิวสวย และความหอมยาวนานถึง 24 ชั่วโมง ใหม่ Rejoice สูตรผมยาวดูเรียบลื่น
เฮ้ยตัวนี้น่าจะเยอะไป เอาแค่นี้ก็พอ
ฉันจะให้โอกาสคุณ แต่ว่ามีข้อแม้
ข้อแม้อะไร
คุณห้ามบอกว่าแกเป็นชายว่าคุณคือพ่อเขา
อะไรนะครับนภาสิริอยู่ที่นี่เหรอครับ ผมคิดว่าผมจำคนไม่ผิด ถ้านภาสิริเจอกับมีผาเป็นเรื่องใหญ่แน่ครับ นี่มันบ้า ทำไมมิตาถึงไม่อยู่ที่นั่นกับนายนรินทร์ หรือว่าคุณกับมิตามีอะไรบางผมคุณใจต้น
มามัน ก็พอได้อยู่
ทุกคืนวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ สองทุ่มครึ่ง
มา ก็พอได้อยู่นะ ชื่อ 59 CT TH 2 TH 2.2 ตกลง เซฟ มาเริ่มไป โอ้วิ่งอย่างเดียวแหละ วิ่งวิ่ง อือหือ ว้ายฉันเขียนโฆษณา เอ้ยกระโดดบล็อกโอ้ มีค่ามาแล้ว โอ้ โอ้ ว้า เอาใหม่ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ไปไปเอ้ยกระโดดหัวกระโดดข้ามหัวกระโดดข้ามหัวไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วไปแล้วโอ้ยไปนั่นแหละนั่นแหละเกมที่เราสร้างเองขึ้นเหมือนเดิม ไปไปเอ้ยติดอีกแล้วอ้า โยแล้วกัน ฉันขี้เกียจเล่นเกมนี้จัง โอ้ไปไป ฉันเกลียดโฆษณาที่สุดในโลก โอ้ยไป โอ้โหโอ้โหโอ้โหไปไป มา โอ้โห โอ้ so very so very so very hot so very hot very hot อะ very hot กระโดดกระโดดกระโดดข้าม กระโดด โดดลง ป๊อกและเฮ้ย
Touch me. Experience.
เอ้ย ไปฉันไม่เล่นหรอกไอ้โฆษณาพวกเนี้ยเนี่ย ไป ไปแล้ว เฮ้ยขี้เกียจเล่นเกมนี้แล้ว จบกันแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว
มั่นทันใดถูกใจคุณเพียงลงทะเบียนผ่านหน้าเว็บไซต์ www.cs7.com/